<laughs> ขอแสดงความยินดีกับยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์อยู่ที่7อันนี้ใช้ชื่อนี้ได้แล้วจ๊อบ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหนูขับรถอยู่หรือเปล่าแล้วก็มา ลงคลิปอะไรเงี้ยหนูไม่ได้ขับรถนะครับคือพอหนูใช้เป็นกล้องหน้า นะครับวันนี้ตื่น สายนะครับแล้วก็หลานมารับนะฮะปกติเวลาไปทำงานเนี่ยครับเนี่ยให้ดูก่อนนะฮะน้องจ๊อบก็เป็นคนขับนะครับ หนูไม่ได้เป็นคนขับนะต้องบอกก่อนหนูเป็นคนซ้อน หลายคนจะหาว่าเฮ้ยมึงขับรถด้วยถ่ายคลิปด้วยนะครับ มือไม่ได้ขับนะแค่ใช้กล้องหน้า ก่อนอื่นนะครับ ขอสารภาพตามตรง นะครับเมื่อคืนอยู่แช่งไม่ไหวจริงๆ หลังจากจบครึ่งแรกนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแมนเชสเตอร์อยู่ที่7เนี่ย นำ2-0หนูเชื่อหนูดูจากเกมการเล่นแล้วอ่ะ มันบุกแบบวูฟแฮมตันก็ เสียง่าย ไม่ปฏิปต่อไม่ได้น่ากลัวหนูคิดว่าน่าจะจบที่ 3-0 หรือ 4-0 นะครับพอมาตื่นเช้ามาดูฮะ มีบางโอกาสนำไปถึง 3-1 กลับมาเสมอ 3-3 ใครดูอยู่ช่วยบอกหน่อยแฟนผีแดงมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ หนูเชื่อว่าเป็นถ้าเรียงตามไทม์ไลน์นะตามไทม์ไลน์ที่แบบเราไม่ได้ดูครึ่งหลังนะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามันต้องทำงาน ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยมันจะดราม่ามากเลยนะ 2-0 มาเป็น3มาเป็น 3-0 ใช่ป่ะเอ๊ะ 2-0 แล้วมาเป็น 2-1 แล้วมาเป็น 3-1 แล้วมาเป็น 3-2 แล้วมาเป็น 3-3 และจบที่ 4-3 โดยคอบบี้ไมนูปรบมือ เห็นไหม aramboy เนี่ยเป็นคนแรกๆของประเทศไทย ที่ออกมา spoil ออกมาชื่นชมไอเด็กคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เห็น แฟนแมนยูเองยังบอกแฟนทีมอื่นเองก็พูดแฟนลิเวอร์พูลก็บอกว่าเอ้ยไม่อย่าผู้ชม มันจะเล่นนัดดีนัดเดียวก็ได้แต่ไอเด็กคนนี้หนูบอกเลยว่าไม่ธรรมดา หนูเคลมได้เลยว่า aramboy เป็นคนแรกๆที่บอกว่าไอ้นี่เล่นดีตั้งแต่วันแรก
ของโลกอ่ะ
ของโลกเคลมเลยว่าเราคือคนแรกของโลกที่แบบว่าเฮ้ยเขาบี้ไมนูเล่นดีมากและคนนี้คือเยาวชนที่แบบเก่ง นี่เคลมเลย ขนาดหลานชายเนี่ยเชียร์แมนยูมันยังบอกเลยโอ๊ยมันอาจจะเล่นดีนัดเดียวก็ได้อย่าเพิ่งไปเคลมเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาทัวร์ลงไม่
นี่เห็นตั้งแต่นี่เลยนะตั้งแต่เดินเข้าไปเซ็นสัญญาวันแรก
ใช่ใช่เซ็นสัญญา เยอะไปไอ้จ๊อบมันก็เยอะไปมันก็เยอะไปอะนะฮะ <laughs> แต่หนูบอกเลยเด็กคนเนี้ย คือเพชรเม็ดงาม หนูไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์อยู่ที่7เนี่ย จะจบที่เท่าไหร่ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องดีสักหนึ่งเรื่อง ในปีปฏิทินฤดูกาลนี้ นั่นคือคุณได้เพชรเม็ดงามคือคอบบี้ไมนู หรือไม่จริง <laughs> หรือไม่จริง จริงไม่จริงนะแฟนปีศาจแดงนะครับตอบตัวเองว่าหนูพูดจริงไหม มันคือเรื่องราวดีๆที่นึกถึงก็ฟินน่ะนึกถึงแล้วก็มีความสุขเพราะว่า ตัวผู้เล่นที่ไปซื้อมาอันโตนี่80 กว่าล้านปอนด์คนนู้นก็แพงคนนี้ก็แพง สุดท้าย เพชร ที่มันอยู่กับตัวเองอ่ะ แล้วอีริกเทนฮากเขาให้โอกาสขึ้นมา แล้วมันนิ่งเกินเด็กจริงๆเขาเมนูน่ะโอเคใน 2-3 นัดแรกอาจจะมีจุดผิดพลาดที่แบบ พอจ่ายบอลขาดแล้วทำให้ทีมเสียประตูเข้าใจ แต่คิดดูดิว่าเด็กอายุประมาณเนี้ย มันผ่านความกดดันจากตรงนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าทำให้ตัวเองถ้าทำให้ทีมตัวเองเสียประตูเนี่ย มันอาจจะมีแป้วมีเขว แต่คิดดูดิคอบบี้ไมนูมันยังกลับมาอยู่ในเส้นทางของการเล่นที่แบบ เก๋า แล้วหนูบอกเลยว่าถ้าหนูเป็นอีริกเทนฮากนะเด็กคนเนี้ยหนูจะประคองความรู้สึกดีๆคือถ่ายทอดเขาเรียกอะไรอะ เรื่องราวดีๆ อย่าให้มันไปอยู่กับไอ้พวกแรดฟอร์ดเยอะ จริง เดี๋ยวมันจะเสียผู้เสียคนซะ
กำลังจะพูดเลย
จริงๆนะ
<laughs> คิดไว้ในใจ แต่ยังไม่ได้พูด
คือตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าคอบบี้ไมนูอ่ะจะเหมือนคอนเนอร์แบดลีย์คล้ายๆกันตรงที่ว่า เขาทำหน้าที่ของเขา ไม่มีโวยวายเล่นตามเกมทำหน้าที่ตัวเองได้เต็มที่และดีที่สุดหนูเชื่อว่าตอนเนี้ย ทัศนคติของเด็กคนเนี้ยมันยังดีเพราะฉะนั้นหนูอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าโค้ชหรือใครก็ได้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอบบี้ไมนูเนี่ย ประคองความรู้สึกมันดีๆให้มันยังแบบมี energy ในการเล่นฟุตบอล มีความมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการเล่นฟุตบอลมากกว่าเรื่องราวนอกสนาม แล้วหนูบอกเลยตัวเนี้ยเพชรเม็ดงาม คาเซมิโร่จะแก่ไปตัว แนวรับหรืออะไรเงี้ยหนูบอก เอาดีๆ คือจะพูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยเกินไปอีกนะฮะ หนูเห็นแบบ การเล่นฟุตบอลที่มันมีคลาส มันนิ่งเกินวัย มันตัดบอลได้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคลองบอลจ่ายบอลแทงบอลคือแบบ มันเจ๋งอะ ไม่รู้นะในความรู้สึกหนูอะหนูอาจจะเป็นเด็กหงที่แบบ ชื่นชมนักเตะแมนยูก็ต้องกราบขอโทษกับแฟนลิเวอร์พูลคนอื่นเพราะหนูรู้สึกแบบนั้นจริง คนเราอย่าโกหกความรู้สึกตัวเองครับรู้สึกอะไรก็พูดไป ก็หนูรู้สึกว่าเขาเก่ง คนเขาเก่งเราก็ต้องชื่นชมถูกไหมล่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าจะมีเรื่องราวดีๆของแฟนปีศาจแดง สักเรื่องหนึ่งในฤดูกาลนี้ มันคือเรื่องราวที่คุณได้เพชรเม็ดนี้มา เด็กที่ชื่อว่าคอบบี้ไมนู หนูเอานะ50 ล้านปอนด์หนูเอานะ ถ้าหนูเป็นประธานสโมสรนะแล้วหนู แมนยูขายหนูเอานะ50 ล้านปอนด์บอกเลยไอ้นี่ ของดีด้วย แล้วได้มันเป็นคนอังกฤษมั้งใช่ป่ะ น่าจะเป็นเยาวชนอ่ะทีมชาติอังกฤษน่าจะเป็น homegrown ด้วย โอ้โห ของดี บอกเลยนะฮะ และเมื่อคืนนะครับสกอตแม็กทูมิโนทิมิเนอร์นะฮะเทมิเนเตอร์ คนเหล็ก แห่ง โอทราฟฟอร์ดนะฮะลงมาก็โขกประตูได้เลยนะครับ คือหนูไม่กล้าที่จะพูด เต็มปากเต็มคำว่ารูปแบบกันเป็นแบบไหนแต่หนูชื่นชมแล้วกันเมื่อคืนนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือ เล่นครึ่งแรกทำเอากองแช่งท้อนะ บอกเลย นะฮะ ทำเอากองแช่งท้อเพราะว่าอะไรคือเล่นดี ครองเกมได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็พอตัวเล่นผู้เล่นกลับมาเนี่ยมันดูแบบดูมีพลัง มันดูมีพลังในทั้งเกมลูกเกมแล้วมันอาจจะ แล้วลูกแรกอ่ะ แฟนแมนยูบางคนบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยการได้ประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบางครั้งบางทีมันมาจากจังหวะฉาบฉวยหรือ ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ แต่เมื่อคืนการเข้าทำลูกแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกเลยว่าสะเดา เรียกได้ว่าใบอ่อน เข้าใจไหม การเข้าทำลูกแรกของแมนยูเนี่ยลูกแรกเนี่ยคือเรียกได้ว่าใบอ่อนเลย
คืออะไร
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดก็คือใบอ่อน
อ๋อ โอเค
หลานถามว่าคืออะไรเข้าใจไหม
เข้าใจละ
สุดยอดคืออะไร
ใบอ่อน
ลูกแรกการเข้าทำคือใบอ่อนมากบอกเลยว่าใบอ่อน สุดยอดนะครับ แล้วไอ้ ลูกความรู้สึกของคอบบี้ไมนูอ่ะลูก 4-3 อ่ะเป็นลูกประตูแบบ เขาเรียกว่าดับความหวังของวูฟแฮมตันเลยแล้วเห็นเลยว่าหนูมาดูไฮไลท์นะพอยิงเข้าไปปุ๊บผู้เล่นวูฟแม่งคุกเข่า ก้มหน้าก้มตา ลูกนี้กับคอบบี้ไมนูลูกนี้คือ ยังไงก็ไม่ถึง ลูกนี้ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ถึง
ไม่ถึงเลย
ถามไม่ทำไม
ทำไม
โอ้ตายแล้วจ๊อบ ลูกนี้คอบบี้ไมนูเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ถึง
ทำไมอ่ะ
สุดตีน มันสุดตีนแล้วยังไงก็ไม่ถึงเชื่อดิ
โอเคพลาด
เข้าใจไหม
พลาด
พาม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  พาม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 นะฮะ
พลาดครับ
วันนี้เราก็จะได้เห็นหลานชายยิ้มแป้นแล่นนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าแมนยูมีชัยชนะแล้วก็มันเป็นเกมที่ควรภูมิใจไง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ควรฮัลโหลครับได้อะไรมึง คุยโทรศัพท์
อ่า อยู่ตรงเส้นรามอินทราครับ ครับ
มันคือกระดิ่งกระดาษได้เลย
อ๋อโอเคครับ
มันคือแบบ
ครับ
สะใจได้ดีใจได้เพราะลูกนี้มันสมควรแก่การดีใจและแบบ กระชากอารมณ์อ่ะโอเคใน บางเวลาระหว่างเกมนะฮะคุณอาจจะอึดอัดกับคนนู้นหงุดหงิดกับคนนี้ กับกานาโชบ้างกับมาคัสแรดฟอร์ดที่แบบพอยิงเข้าไปหลังๆมาก็ตะบี้ตะบันกูจะ เลี้ยงอย่างดีอย่างเดียวไม่ส่ง คุณอาจจะหงุดหงิดนู่นนี่นั่นแต่นี่คือความรู้สึกดีๆของ moment ในเกมนี้ก็คือคอบบี้ไมนูมายิง ประตูชัยทำให้แมนเชสเตอร์คว้า3แต้มและ กลับขึ้นมาเป็นชื่อแมนเชสเตอร์อยู่ที่7 อันเนี้ย เมื่อวานนี้หนูพูดไม่ได้ว่าแมนเชสเตอร์อยู่ที่7เพราะเมื่อวานอยู่ที่9แต่พอเมื่อคืนปุ๊บชนะ3แต้มปุ๊บอันนี้พูดได้เต็มปากแล้วทีมนี้ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษคือแมนเชสเตอร์อยู่ที่7นะเชียบ อะไรอีกอะ คือก็ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์เต็มเกมเพราะอาไม่ได้ดูไงดูแค่ครึ่งแรกแต่ครึ่งแรกมันเล่นดี ดี ทั้งเกมรุกเกมรับคือแบบวูบเหมือนไม่ได้เล่นในบ้านเหมือนแมนยูเล่นในบ้านอะ ส่วนครึ่งหลังนะต้องกราบขอประทานอภัยนะขอโทษจริงๆนะฮะอยู่แช่งไม่ได้ หลับ โอ้ถ้าหนูอยู่แช่งได้ที่ตอน 3-3 นี่น่าจะคึกน่าดูนะ <laughs> ถูกไหม ถ้าอยู่แช่งได้เมื่อคืนนะ 3-3 น่าจะคึกน่าดูอะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นะฮะเวสต์แฮม กับบอร์นมัธนะฮะเสมอ 1-1 นะฮะก็อัพตารางนะฮะอัปเดตล่าสุดนะครับที่1ก็ยัง หนาว โอ้ย51แต้มนะฮะ ประตูได้เสียก็ ประตูได้น้อยไปหน่อยนะฮะ32แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตะ21นัดนะครับตามอยู่1นัด ประตูได้เสีย27นะครับมี46แต้มถ้าเก็บ3แต้มก็เป็น49ก็ยังตาม2แต้มเหมือนเดิมนะครับถ้าเก็บได้นะย้ำ อาร์เซนอลนะครับก็ อยู่อันดับ3นะครับ มี46เท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เวสต์แฮม36แต้มนะครับโอ้ยตอนนี้หนาว แมนยูก็หนาวขึ้นไปใหญ่นะตอนนี้เหลือ-4แล้ว ตอนแรก-5อันนี้หนาวค่อยๆอุ่นขึ้นมาหน่อย
น้อยลงนิดหน่อย
นะน้อยลงนะฮะอยู่ที่7นะครับ-4นะฮะมี35คะแนนนะฮะ35กับ เฮ้ยมันห่างจากจ่าฝูง16แต้มเลยเหรอ จ๊อบ แมนยูมันห่างจากจ่าฝูง16แต้มเลยเหรอ
ใช่แหละ
แล้วมันจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไหมเนี่ยฤดูกาลนี้ก็จะทันไหมตามทฤษฎีทันอยู่นะ แต่ว่าลิเวอร์พูลต้องแพ้18นัดรวดอ่ะต้องแพ้16นัดรวดอย่างเงี้ย ตามทฤษฎีได้อยู่ไหมก็ยังได้อยู่แหละนะฮะก็ยังมีสิทธิ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับเพราะว่ามันจะแข่ง38เหลืออีก16 16 16 3ก็30 6 1 6 2 2 38 48แต้มนะ อีก48แต้มนะถ้าบวก35ก็เป็น70เป็นโอ้83แต้มเลยนะ
ชนะรวดนะ
ถ้าชนะรวดเลยอ่ะแล้วต้องเนี่ย ถ้าแมนซีแพ้11นัดลิเวอร์พูลแพ้11นัดอาร์เซนอลแพ้8นัดสเปอร์แพ้9นัดอย่างเงี้ยแอสตันวิลล่าแพ้32นัดอย่างเงี้ยแมนยูมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงในฤดูกาลนี้นะ จริงๆ <laughs> จะมันเคี้ยวทำไม <laughs> อ่ะก่อนอื่นฝากสักนิดหนึ่งนะครับใครที่อยากไปดูบอลกับมันๆกับหนูนะฮะ วันอาทิตย์นี้ บอกเลยทั้งแฟนปืนนะครับแฟนหงส์แฟนแมนยู เจอกันนะฮะ พร้อมไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเจอกันอยู่รัชโยธิน นะครับเดี๋ยวหนูให้น้องจ๊อบโพสให้ใน YouTube บัตรใบละ400 บาทหนูไปพากย์บอลสดๆกับพี่จอมน้ำแมว ได้ดู2คู่เลยนะ หัวค่ำ3 ทุ่มแมนยูเปิดบ้านรับการไปเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมหมู ลิเวอร์พูลไปเยือนไอ้ปืนโตอาร์เซนอล หนูอยากให้พลพรรคหงแดงนะ ไม่ว่าจะเป็นหงแดงหรือปีศาจแดงอยากให้ มาดูกันนะครับบัตรราคา400 บาทสามารถนำไปแลกเครื่องดื่มได้2 ขวด แต่รู้นะเครื่องดื่มอะไรนะฮะเราจะไม่พูดไอ้สมการใครเป็นแฟนแมนยูมาคุณได้ดูบอล2คู่เลย นะฮะมาแบบ relax กัน โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลอยากให้มาเยอะๆขอร้อง
น้องพิลล่า
ฮะ
พิลล่า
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 อยู่รัชโยธิน นะครับ2คู่หนูมีพากย์บอลสดๆกับพี่จอมน้ำแมว
จะขึ้นไว้ให้ใต้คลิป
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะลองไปดูว่ามันเป็นยังไงนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะอยากให้มาโดยเฉพาะเด็กหงส์ใครเป็นเด็กหงส์คุณต้องมาประกาศศักดาหนูเชื่อว่าสู้ได้วันอาทิตย์นี้เชื่อหนูว่าสู้ได้ นะครับอาร์เซนอล ก็แค่ปืนโต <laughs> อีกครั้งนะฮะขอบคุณมากๆนะครับช่วงนี้นะครับทุกคนก็จะเข้ามาเยี่ยมชมเยอะพอสมควรเพราะว่าเป็นช่วงแมนยู ระริกระรี หงแดงร่าเริงแจ่มใสนะครับก็ขอบคุณทุกการ support นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ่งกิ้งกิ่งกันไว้นะครับและที่สำคัญกด Subscribe ให้หนูด้วยกราบขอบพระคุณมากๆทุกการ support นะครับทุกการกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็ อาจจะว่างมาเจออาจจะเจอกันบนรถเจอในรายการเจอที่สวนแล้วแต่จะมาให้ได้บ่อยๆนะครับฝากด้วยนะครับและ3คำนะฮะ ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์อยู่ที่7เมื่อคืนนี้เอาไปเลยครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆชื่นชมจากหัวใจเก่งก็ต้องชมนะฮะ แพ้มาก็มีบ้างนิดหน่อยอีอะอีอะ <laughs> อย่าลืมนะที่นี้เจอกันเด้อ ใครอยู่กรุงเทพอยากให้มานะฮะ บ๊ายบายบุยบุย